สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าสิลงคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปสุดท้ายของมื้อนี้แล้วเด้ เอาจั่งใดก็ซ่างเถาะ ลงไปโลดเนาะ หรือผมอาจจะปล่อยมื้อวันที่ 20 ไปก่อน คือมันหลายแฮงนะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเปิดฤดูกาลแล้วแหม เพิ่นสิเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย วันที่ 23 เนี่ย อยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆ มีแต่แนวเซอร์ไพรส์ มีแต่แนวให้แบบว้าวอะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ สุดยอดอีหลีแน่นอนนะครับ แน่นอน ซึ่งคลิปนี้นะครับ กะสิมาขอแสดงความยินดีกับบอสโจ นี่ ซ้อนุชเซอร์ไพรส์ครับ รถ 10 ล้อครับ มาไว้ถ้าขนของ เพราะว่าเนื่องจากว่าทีแรกของต่างๆ ก็เฮ็ดเพิ่มขึ้นมาหลายอุปกรณ์เนาะ บ่ว่าจะเป็นลิฟต์เนี่ย ลิฟต์ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งสามโตครับพี่น้อง ก็เลยเว้ากับพ่อยุทธนะครับ บอสก็เลยเว้ากับพ่อยุทธ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ เฮาบ่มีขน ก็เลยว่าสิเช่ารถ ซ้อนุชลาวก็บ่ปากนะครับ พอซ้อนุชบ่ปากปุ๊บ ลาวก็ไปลักจัดมา เอ้า ก็เลยเว้ากัน เอารถมาดีกว่านะครับ เอารถมาเพื่อหยัง เพื่อที่ให้เขาหาเงิน หาเงินซอยเขาเองอะ ให้เขาหาเงินไง ก็เหมือนกับว่าเงินให้เขาหาเงินไง เงินหาเงิน อันนี้ก็รถหาเงินไง เข้าใจป่ะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าผ่อน ค่างวด ค่าหยังก็ซ่าง ก็เงินเขาไปหาเงินมาไง เขาไปหาเงินมา ใช้รถในการหาเงิน มันก็เป็น accessory เป็นอุปกรณ์ เป็นสิ่งที่จำเป็น ดีกว่าเขาสิไปเช่า หมายความว่าเขาผ่อนตัวเขาเอง คือกันกับพี่น้อง ขับแท็กซี่จั่งซี้ เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลเนาะ มันก็ต้องมีค่างวดใช่ไหมล่ะ เฮาก็ไปแล่นแท็กซี่จั่งซี้ สมมุติไง เฮาก็ไปแล่น ก็ออกรถมาซื้อของใช่ไหม ขนของใช่ไหม เราก็เอาค่ารับจ้างจั่งซี้ เป็นค่าผ่อน นะครับ เป็นค่าผ่อน เป็นค่าผ่อน เป็นค่าผ่อนในการหมุน เป็นกำลัง ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจนะครับ มีแต่แนวสิเปรี้ยงป้างบึ้มบั้มไปหน้าเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยมาส่องป้ายทะเบียน สิมีอีกคลิปหนึ่งอยู่เด้ ผมสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งอยู่ เฮ็ดอีกคลิปหนึ่งอยู่ อันนี้โปรเจกต์ใหญ่สุดๆ ผมก็ถ่ายคลิปจากช่องหลักก่อน ให้เพิ่น ให้เกียรติเพิ่น ให้เพิ่นลงช่องหลักก่อน หรือว่าช่องในเครือลำเพลิน Official ล่ะครับก่อน เพราะว่าผมกะเว้ามาจากหั้น แล้วกะจากเพจแน่เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทะเบียนรถเนี่ย เป็นป้ายแดงนะครับพี่น้อง รถ 10 ล้อ ฮีโน่ ฮีโน่ป้ายแดงนะครับ วิกเตอร์ 500 ครับ ทะเบียน 47059 คล้ายๆ กับคันใดฮู้บ่ BM เล่าอะ คล้ายๆกับ BM อ่ะ BM บอสอ่ะป้ายแดงแล้วนั่นคล้ายๆกันแต่จำว่าผิดก็คือมีตัวเลขคือกันก็คือเลข5กับเลข9 47059อู้แต่ไปทางกัน อิหยังก็ มาก่อนจะข้าวหนึ่งเนาะ รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาไหม ป๊าด47 <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับเรื่องป้ายทะเบียน กะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย อัปเดตข่าวสารกันเพราะว่าผมเชื่อว่าพี่น้องเบิ่งบ่เบิดดอก หลายคลิปหลายเรื่องเล่า นี่เดี๋ยวกะไปถ่าย MV กันเนี่ย วันที่19แม่นบ่วันนี้เดี๋ยวไปถ่าย MV กันเนี่ย ถ่าย MV เพลงเปิดตัวฤดูกาลใหม่ ลำเพลินไอดอลโชว์ นี่ถ่ายถึงเวที น่าจะมีแบบนะครับน่าจะแต่งชุดสวยๆอ่ะ น่าจะประดับไฟแสงสีอย่างจัดเต็มอ่ะเพราะว่าจะเป็น MV แล้วเพลงนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมว่า ลำเพลินไอดอลโชว์เนี่ย จะถูกปล่อยที่ช่องใหม่นะครับนั่นก็คือช่องสาวน้อย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดช่องนี้มีไว้สำหรับปล่อยผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นเพลงซิงเกิลนะครับไว้สำหรับปล่อยเพลงโดยเฉพาะก็เนื่องจากว่าถ้าไปปล่อยช่องนี้นะครับ จะให้ช่องเนี่ยเป็น DNA คือผลงานเพลง เพราะถ้าติดมาแรงเขาก็จะมาแรงอยู่นาน นานกว่าหมวดทั่วไปมันก็ไม่ได้ไปแข่งกับกระแสทั่วไปเพราะเนื่องจากว่า นะครับเพลงเขาเจ้าบ่ได้ออกมาเป็นคือกระแสซุมื้อนี้ มันก็จะเป็นทุกวันนี้ก็จะมีข่าวบ้างกีฬาบ้างแม่นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวมีฟุตบอลบ้าง วอลเลย์บอลบ้างเนี่ยตอนนี้ก็มีซีเกม วอลเลย์อีก แล้วก็มีฟุตบอล AEC อีกเอ้ย ACL อีก สโมสรเอเชียอีกโอ้โห แม่นบ่ล่ะมันก็ทำให้ทุกพวกเนี้ยมันก็เขาเรียกว่าเป็นกระแสทั้งหมด นะครับยิ่งโดยกระแสวอลเลย์บอลกับฟุตบอลที่เป็นแบบ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะเฮ็ดให้ แรง เคลื่อนว่า แรงดันคลิป <laughs> นะครับ มันก็จะลดลงมันก็จะเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง ถ้าไปอยู่ในหมวดเพลงมันเนี่ย มันบ่มีไผเฮ็ดเพลงดูปานนั้นเด้ครับพี่น้อง บ่มีไผไปเฮ็ดเพลงแบบ มื้อละ10 20เพลงมันไปอัดเข้าไปแม่นบ่ล่ะถ้าติดมาแรงมันก็จะติดนานในทีนี้แช่อยู่งั้นนะแบบโอ้โหนะครับผมอ่ะก็ฉะนั้นล่ะก็ค่อย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เพิ่นเนาะสำหรับช่องใหม่ เราก็ตั้งเป้าหมายว่า1 ล้าน Subscriber เร็วๆนี้ บ่น่าสิพลาดหรอกครับเพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นก็2 ล้านกว่านั่นตอนนี้จะ2 ล้าน 3แล้วครับ2.29 เดี๋ยวก็ 2.3 แล้ว แล้วบัดทีนี้ครับก็อย่าลืม ลาวสิปล่อยเพลงสุดท้าย อันนี้ย้ำอีหลีนะครับ อยากสิย้ำ จากพี่น้องบางคนก็จะ โอ้ย ย้ำตั้งเก่า กะบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง ผมยินดีนะครับ ผมเว้าซื่อๆ เด้อ เพราะว่าการที่ผมมาเว้าเนี่ย บางคนก็อาจสิรำคาญล่ะ ว่าผมเป็นหยังคือสิมีแต่โฆษณาได้กระโปรงว่านั่นนั่นนี่ ก็ซ่างดอก ข้อยก็บ่มีแนวเว้า ข้อยก็อยากสนับสนุนเพิ่นได้ส่ำนี้ล่ะ มันเป็นช่องทางที่สิสนับสนุนเพิ่นได้นะครับ บ่แม่นว่าผมสิมีแต่สิเว้าเอายอดวิวอย่างเดียว มันก็บ่แม่นนะครับ เพราะว่าผมเว้าในฐานะที่เป็น FC เนาะ ผมบ่ได้เว้าในฐานะที่เป็นนักข่าวแหม ถ้าเป็นผมเป็นนักข่าวก็สิเป็นอีกแนวหนึ่งเด้ ผมก็สิไปเว้าหลายอันใส่กันแหน่ ตามหั้นตามนี่แหน่ นั่นล่ะครับ ก็วันที่ 21 ไปเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลาว ให้บอสโจนะครับ ให้เพิ่นภูมิใจนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปปรับแก้ในส่วนของ MV นะครับ พี่น้อง บอสโจนี่คิดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น สิมีเซอร์ไพรส์หยังบ่ใน MV สิเป็นแนวใด สิจวดปานใด สิห่าวปานใด จะมีลูกเล่นในเนื้อเพลงเต็มยังไงบ้าง และใน MV จะมีการเอาไป เขาเรียกว่า ไปรีแคปบ่ ไปเล่นกันในที่ที่หลายปานใด แอปดำอะนะครับ นี่มันก็จะเป็นกระแสทุกวันนี้นะครับ เพลงโต เพลงที่เป็นกระแสได้เพราะแอปสีดำนะครับ ปฏิเสธบ่ได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ คนที่เอาไปเล่นกัน เอาไปเล่นแผ่นเสียงกันน่ะ มาจากตรงนั้นได้เลย แบบเต็มๆ เลย ปฏิเสธบ่ได้ ไปเบิ่งโลดนะครับ ยิ่งผัวป๋างามโลดตอนเนี้ย ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งผู้ที่ใช้แผ่นเสียงเล่นน่ะ โอ้โห เบิ่งหลายบ่ได้ เมียด่าเด้ ผู้ใดมีเมีย ผัวป๋างามโลดอะ เดี๋ยวเจอฮักสาวคาวแม่ มันก็จะเป็นเพลงที่เอาไปเล่นกัน แล้วก็ดูว่าลูกเล่นของเพลงนี้จะขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมวันที่ 23 นะครับ 23 วันเปิดฤดูกาล ยิ่งใหญ่อลังการแท้ละ ผมว่า สำหรับสาวน้อยเพชรแพง เฮ็ดหยังลาวเฮ็ดบ่คือหมู่ จั่งใดกะขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยเพชรแพงนะครับ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง สู่ผู้สู่คนล่ะ พี่น้องคือกัน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ ช่องทีมงานขอบตาดำ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่ กราบขอบพระคุณครับ ที่รับชมโดยบ่กดข้ามโฆษณานะครับ ทุกสิ่งอย่างนะครับ เมื่อมันเกิดรายได้ขึ้น กะไปสู่มาลัยน้ำใจ แล้วก็ของขวัญต่างๆ ที่ไปต้อน ฝากต้อนด้านหลังเวทีนั่นแหละครับ มันก็ไหลกันไปนั่นแหละ ก็หมุนเวียนกันไปนั่นนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ พบเจอกันใหม่ครับ มีอีก มีอีกคลิปอะ